เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับ ในคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปจัดให้ตามคำขออีกเช่นเคยนะครับ กับ 10 เกมมือถือแนวเก็บเวล MMORPG ครับ กราฟิกสวยอลังการ แต่ต้องเน้นย้ำนะครับว่าคลิปนี้ครับจะเป็นเกมมือถือที่อยู่ในสโตร์นอกเท่านั้นครับ ยังไม่เข้าไทยนะ ซึ่งเกมแนวนี้ครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้เกมอะไรใหม่ๆ หรือเบื่อพวกเกมสโตร์ไทยกันไปแล้วครับ ทั้ง 10 เกมที่ขนมานั้นจะมีเกมอะไรกันบ้างครับ และภาพเนี่ยของสโตร์นอกจะสวยจริงหรือเปล่า จะเด็ดกว่าสโตร์ไทยแค่ไหนครับ ก่อนจะไปดูครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Night Crows เกมมือถือ MMORPG ตัวใหม่ล่าสุดครับที่น่าจับตามองมากๆอีกเกมหนึ่งในปีนี้ ด้วยกลุ่มพลังกราฟิกที่อัดแน่นเกินกว่ามือถือธรรมดาจะ run กันไหวครับ ตัวเกมพัฒนาด้วยเทคโนโลยี Unreal Engine 5 งานเนี้ยบเฉียบคมทุกมิติเลย ซึ่งจะมาในแนวเก็บเวล MMORPG ตะลุยท่องไปในโลกอันแสนกว้างใหญ่อาชีพเนี่ยเปิดตัวมาด้วยกัน 4 คลาสด้วยกันครับ ได้แก่นักรบ Paladin Ranger และก็ Witch สามารถปรับแต่งหน้าตาตัวละครได้แบบละเอียดยิบ ต้องยอมรับจริงๆว่าภาพนั้นคมมากๆครับ ถ้าว่ามือถือใครไม่ไหวนะ สามารถ cross play ระหว่าง PC แล้วก็เวอร์ชันมือถือกันได้ครับ ส่วนโหมดการเล่นนั้นเน้นหลักๆเลยก็จะเป็น PVP ครับ ที่รองรับการบวกกันกว่า 1,000 คน การทำสงครามตั้งตีขนาดเท่ากองทัพกันไปเลยทีเดียวครับมีทั้งต่อสู้ภาคพื้นดิน แล้วก็กลางอากาศกันด้วยครับ ยิ่งใหญ่อลังการตามสไตล์ของเกมเอเชียครับ หากว่าชอบเกมแฟนตาซีนะ ภาพสวยๆแบบเวอร์วังเกมนี้ถือว่าไม่ควรพลาดครับ Ares Rise of Guardians เกมมือถือ MMORPG ฟอร์มยักษ์ครับที่จะมาในธีมของไซไฟงานดีกราฟิกเนี่ยโคตรอลังการครับชนิดที่ว่ามือถือร้อนมือถือไหม้กันเลยทีเดียวนะ ตัวเกมเนี่ยเราจะได้เห็นตัวละครครับ ฉากบรรยากาศวิวทิวทัศน์ต่างๆ ซึ่งเขาทำออกมาได้ขั้นสุดจริงๆครับ มียานพาหนะเท่ๆ ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ปีกบินที่ดูไฮเทคแบบ Next Gen ครับธีมไซไฟเนี่ยต้องจัดเต็มข้อกันอย่างแน่นอน ความน่าสนใจสำหรับเกมนี้ครับเขามีเยอะจริงๆครับ เริ่มด้วยตัวละครที่มีทั้งหมด 4 สายด้วยกัน 8 อาวุธครับที่สลับตอนต่อสู้กันได้ ทุกตัวละครนั้นจะมี skill ท่าไม้ตายเฉพาะ ส่วนอาวุธเนี่ยก็จะมีระบบของธาตุแพ้ทางกันมาด้วยนะ ทางด้านของวิธีการเล่นเนี่ยก็จะคล้ายพวกเกม MMORPG ทั่วไปเลยนะครับ มีระบบของ quest เนื้อเรื่อง quest รอง quest ย่อย ลง dungeon ฟาร์มทรัพยากรต่างๆครับ รวมไปถึงมีการล่าบอสกันได้ด้วย และที่สำคัญครับตัวเกมนี้รวมการเปิดกาชาปองเข้ามาใส่เอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และที่ชอบเลยครับคือระบบ quest นะครับที่เขาใส่เข้ามาจะมีมินิเกมต่างๆเอามาให้เราได้แก้เบื่อกัน มี CG เนื้อเรื่องให้ดูกันด้วยนะ มีระบบของ Quick Time Event อะไรพวกนี้กันด้วยครับ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างอลังการงานสร้างจริงในปีนี้ครับ ที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆกันเลยทีเดียว ลง detail จัดหนักจัดเต็มแบบนี้ครับ คอเกมเก็บเวลเนี่ยไม่ควรพลาดครับ มาดูกันต่อกับเกม War of Prasia เกม MMORPG ครับจากค่าย Nexon ครับที่ในครั้งนี้จะเปิดมาในแนว Open World Map กว้างๆกันแบบสุดๆครับโดยตัวเกมของเขาเนี่ยจะเน้นที่ระบบการ PVP ครับการทำสงครามขนาดใหญ่นะให้เราเนี่ยรวบรวมกองทัพตั้งกิลด์บุกยึดพื้นที่ครับแล้วก็แย่งชิงอาณาเขตกันถ้ากิลด์ไหนครองพื้นที่ได้ก็สามารถกำหนดภาษีและก็ผลประโยชน์ต่างๆกันได้เลยแต่การจะบุกเพื่อแย่งชิงอาณาเขตนั้นก็ต้องยากพอตัวครับต้องมีการวางแผนวางกลยุทธ์ร่วมมือระหว่างผู้เล่นคนอื่นกันด้วยและที่น่าจะถูกใจสาย PVP นั่นก็คือเกมนี้ PK กันได้ครับเจอคู่อริที่ไหนเนี่ยก็ใส่กันได้หมดนะงานภาพกราฟิกจัดกันมาเต็มๆครับแสงสีเอฟเฟกต์สวยงามอลังการจะมาในมุมมองกึ่งด้านบนแบบนี้กันเลยตัวเกมเปิดทั้งฝั่งของ PC แล้วก็เวอร์ชันมือถือกันเลยด้วยครับสำหรับเกมนี้ ArcheAge War เกมมือถือ MMORPG ครับจาก IP ดังอย่าง ArcheAge นั่นเองที่จะพาเราเข้าไปสัมผัสสงครามสุดยิ่งใหญ่กันงานนี้บอกได้เลยว่าการันตีความมันแน่นอนครับโดยตัวเกมเขาจะมาในธีมของการต่อสู้ระหว่าง 3 เผ่าพันธุ์แต่ละคลาสอาชีพเนี่ยคือสามารถ combo ใส่ monster กันได้แบบรัวๆครับส่วนระบบการเล่นอย่างที่บอกนะเขาเน้นไปที่การทำสงครามเป็นหลักครับสายตีหมู่มูทะลุอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเล่นกันได้แบบตอบโจทย์แน่นอนประกอบกับงานภาพที่จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีขุมพลัง Unreal Engine 4 ครับงานสวยงานดีอีกแล้วแถมสามารถ cross-play ระหว่าง PC และก็ mobile กันได้ด้วยใครที่เป็นคอเกมเก็บเวลนะ MMORPG ครับถือว่าพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวครับ Zenonia Chronobreak เกมมือถือ MMORPG ตัวใหม่ครับจาก IP ดังในตำนานอย่าง Zenonia นั่นเองครับโดยในเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาทำภาพมาได้สวยงามมากๆครับจะมาสไตล์อนิเมะที่น่าเล่นมากๆเอฟเฟกต์แสงสีส่วนใหญ่นั้นก็ถือว่าจัดเต็มกันแบบสุดๆครับจุดเด่นของตัวเกมเนี่ยไม่ต้องเลือกอาชีพกันให้เสียเวลานะตัวละครสามารถใส่อาวุธได้ทุกชนิดซึ่งจะมีให้อยู่ 5 แบบด้วยกันครับคือดาบใหญ่ดาบคู่ธนูคทาและก็ลูกแก้วเวทสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ทุกๆ2นาทีส่วนระบบการเล่นค่อนข้าง hardcore นิดนึงครับเน้น auto bot แล้วก็ฟาร์มของเป็นหลักเกมนี้ของฟรีไม่ค่อยมีแจกนะสายขยันเท่านั้นถึงจะรอดครับโดยรวมงานดีมากๆครับทั้งงานภาพแล้วก็ระบบการเล่นถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่คอเกม MMO ต้องเก็บเอาไว้ใน list กันเลยครับ จัดกันต่อด้วยเกม Crystal of Aslan เกม MMORPG ครับที่งานภาพของเขาเนี่ยจะมาสไตล์อนิเมะบวกกับการเล่นที่เน้นความแอคชั่นมันๆแบบเต็มสูบโดยตัวเกมนั้นจะมาในธีมของจักรกลครับผสมเวทมนต์บรรยากาศการเล่นเนี่ยสวยงามเป็นแฟนตาซีเอามากๆส่วนคลาสอาชีพเนี่ยก็มีหลายคลาสกันเลยทีเดียวครับทั้ง Berserker Warlock Sword Warrior แล้วก็ Mage ครับมาพร้อมระบบสภาพอากาศกลางวันกลางคืนพ่วงโดย Co-op Raid Boss ครับ dungeon PVP ต่างๆแล้วก็อื่นอีกเพียบโดยรวมถือว่างานดีอีกแล้วนะหากชอบสไตล์นี้ครับตามไปลองกันดูได้เลยครับ Hit 2 เกมมือถือ MMORPG ครับโคตร hardcore นะจาก IP ดังอย่างตัวเกม Hit นั่นเองครับตัวเกมในฉบับนี้ครับจะมาในแนวเก็บเวลฟาร์มมอน Open World กันเต็มรูปแบบรองรับการเล่นกับเพื่อนได้อย่างแน่นอนแผนที่ใหญ่มากครับและสามารถหมุนมุมกล้องได้รอบทิศทางกันเลยเกมนี้เน้นไปที่กราฟิกนะสไตล์แฟนตาซีและยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมของตัวเกม Hit เอาไว้อย่างครบถ้วนเปิดมาพร้อมกับ6คลาสอาชีพสุดเท่กันก่อนครับเลือกกันได้ตามความชอบเกมนี้ไม่มีการแต่งตัวครับแต่จะมีระบบ costume ที่เพิ่ม status ให้กับตัวละครกันมาด้วยนอกจากนี้ยังเพิ่มความ hardcore ด้วยการ PVP หรือ PK กันได้แทบจะทุกสถานที่นะสามารถเล่น cross-platform ระหว่าง PC แล้วก็มือถือกันพร้อมกันได้ครับใครที่อยากได้เกมเก็บเวลมาใหม่นะเน้นต่อสู้กันแบบเดือดภาพอลังการครับลองดูเกมนี้กันได้ครับ Blade and Soul 2 เกมมือถือ MMORPG กราฟิกโคตรอลังการครับที่ภาคแรกว่าอลังการงานสร้างแล้วนะแต่ในภาคนี้ครับอลังการงานสร้างเพิ่มเติมกันเข้าไปอีกนะโดยจะมี3เผ่าตัวละครให้เลือกและไม่มีการกำหนดเพศหรืออาชีพอีกต่อไปครับเราสามารถเลือกใช้งานอาวุธอะไรก็ได้ครับเปลี่ยนแปลงกันภายหลังกันได้ด้วย ส่วนระบบภายในเกมนั้นจัดกันมาค่อนข้างครบเลยทั้งแผนที่กว้างแบบ Open World ซึ่ง map ของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆกันเลยทีเดียวครับ ระบบ quest เนื้อเรื่องการเหาะเหินเรืออากาศต่างๆก็จัดกันมาแบบเต็มๆการ PK กันตามแผนที่ก็สามารถทำได้ครับรวมไปถึงการ craft ของแล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่ทางด้านของวรยุทธ์กำลังภายในนะที่เคยเป็นจุดเด่นในภาคแรกก็ถูกอัปเกรดเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งมีการใส่ท่วงท่าลีลาที่ดูแล้วหลากหลายพริ้วไหวและก็สมจริงครับทำให้ภายในเกมนั้นดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนั่นเองโดยตอนนี้ครับตัวเกมเปิดเวอร์ชันภาษาอังกฤษกันมาแล้วนะงานนี้แฟนๆคอเกมเก็บเวล MMORPG เนี่ยต้องรีบไปจัดกันแล้วล่ะครับ เกมถัดมา Grand Saga เกม MMORPG ฟอร์มยักษ์จากเกาหลีครับซึ่งสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นสไตล์แฟนตาซีอนิเมะที่รูปแบบการเล่นนั้นจะเป็นแนว auto MMO นี่แหละครับให้เราจัดทีม3ตัวละครและสามารถสลับการใช้งานระหว่างต่อสู้ได้ จุดเด่นของเขาอยู่ที่ระบบอาวุธเนี่ยนะครับที่สามารถแปลงร่างเป็นตัวละครสนับสนุนของเราได้นั่นเอง เพิ่มมิติในการเล่นกันเข้าไปอีกครับ ทางด้านของ gameplay เน้นไปที่การต่อ combo ที่รวดเร็วซา skill และท่าไม้ตายแบบเวอร์วังอลังการงานสร้างครับ เอฟเฟกต์นั้นเล่นใหญ่เล่นโตจริงๆ แถมดนตรีประกอบภายในเกมนี้ถือว่าขั้นเทพสุดๆกันเลยด้วย สมกับเป็นเกมแนวหน้าแหละครับสำหรับตัวเกมของ Grand Saga ถัดมาเป็นเกม Justice Online Mobile เกม 3D MMORPG ครับ งานดีคุณภาพส่งตรงจากค่าย NetEase อีกแล้วครับ เกมนี้เขาจะมาในแนวจอมยุทธจีนกันอีกแล้วนะ แต่ว่าโดดเด่นในเรื่องของงานภาพครับ ที่ทำออกมาได้หาตัวจับได้ยากมากๆอีกเกมหนึ่งกันเลยทีเดียว โดยเริ่มต้นนั้นเขาจะมีตัวละครให้เราเลือกบิลครับ เลือกตกแต่งกันได้กว่า 6 สำนักด้วยกัน ซึ่งกิมมิคหลักของเขาอยู่ตรงนี้นี่แหละ ที่เราสามารถปรับแต่งรูปลักษณ์รูปโฉมของตัวละครได้สวยงามมากๆ อย่างกับเกมแต่งตุ๊กตายังไงอย่างนั้นกันเลยครับส่วนระบบการเล่นนั้นก็เป็นแบบ Auto MMO นี่แหละครับ ระบบต่างๆ จัดเต็มไม่มีขาดไม่มีเกินเลย เน้นภาพสวยอลังการไม่ตกยุคไว้ก่อนครับ ยังไงใครที่ชอบเกม MMORPG สไตล์จอมยุทธแล้วก็ลองดูเกมนี้กันได้ครับ ก็ครบทั้งหมด 10 เกมมือถือสโตร์นอกนะครับ รายชื่อเกมทั้งหมดเนี่ยจะใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ ชอบเกมไหนเนี่ยไปเล่นกันก่อนได้เลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยครับ สวัสดีครับ